สวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาดูสถานที่ลับนะครับผมไม่ใช่ลับสิสถานที่แปลกๆในเกม GTA San นั่นเองนะครับผมซึ่งจะมีที่ไหนกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับผมไม่พูดมากนะครับผมแต่ว่าก่อนอื่นนะครับผมก็อยากให้ทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะขึ้น jetpack ไปเลยแล้วกันนะครับผมว่าจะมีที่ไหนกันบ้างนะครับผมขึ้น jetpack ไปหาเลยแล้วกันนะครับผมโอเค สถานที่แรกนะครับผมก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับผมก็ใกล้ๆสนามบินของเรานะครับผมก็จะเป็นตรงนี้นะครับผมก็มีสิ่งแปลกๆอยู่ในหลุมนี่ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆนะครับผมว่ามันคืออะไรนะครับผมแต่ตอนนี้ขอถอด jetpack ก็แล้วกันนะครับผมแล้วก็ลงไปดูนะครับผมซึ่งสิ่งนี้นะครับผมมันก็คือ dead body นะครับผมหรือว่าศพนั่นเองนะครับผม ซี เจ ไม่กลัวอะไรเลยนะครับนี่ไม่กลัวผีนะครับ ซี เจ ก็ถือมีดลงมาด้วยเลยทีเดียวนะครับผม ซึ่งก็สามารถมาดูได้นะครับผมก็จะเป็นถุงแบบนี้เลยนะครับผมห่อไว้ด้วยนะครับผมแต่ว่ามันแข็งมากแล้วนะครับผมน่าจะอยู่หลายปีแล้วนะครับผมแต่ว่า ซี เจ อยากจะทำความดีให้สักหน่อยนะครับผมโดยการเผาศพให้พวกพี่ๆพวกนี้นะครับผมแต่ว่า ซี เจ ไม่ได้พกปืนไฟมาด้วยนะครับผมแล้วก็แต่ว่ามี อาร์ พี จี แทนนะครับผมก็ขออนุญาตแล้วกันนะครับพี่ๆขอโทษด้วยนะครับที่ผมต้องใช้ อาร์ พี จี ซี เจ บอกไปนี้นะครับผมแล้วก็ ซี เจ ก็จะให้แบบนี้เลยนะครับผมเผาศพให้นะครับผมแล้วก็ ซี เจ ก็จะยืนสงบนิ่งให้สักหน่อยนะครับผมแล้วก็เราก็จะไปดูจุดต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นอะไรนะครับผมโอเค
Nope.
สถานที่ต่อไปนะครับผมก็อยู่ใกล้ๆจุด save ที่บ้านของเราเลยทีเดียวนะครับผมก็ลงมานะครับผมแต่ว่าตอนนี้หมอกเยอะมากๆเลยนะครับผมก็เพราะว่ามันเป็นทะเลทรายนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็เป็นถ้ำพญานาคนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเลยแล้วกันนะครับผมว่าจะมีอะไรนะครับผมซึ่งเข้าไปก็ลึกอยู่พอสมควรนะครับผมแล้วก็ ซี เจ ก็วิ่งนะครับผม <laughs> โอเคครับผมเข้ามาข้างในนะครับผมก็เจอดาวหนึ่งดวงนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะออกไปเลยแล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมในถ้ำพญานาคแห่งนี้นะครับผมนี่ก็ไกลอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูจุดต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นที่ไหน สถานที่ต่อไปนะครับผมก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมซึ่งสถานที่นี้นะครับผมไม่มีผีนะครับผมมีแต่ ยู เอฟ โอ นั่นเองนะครับผมก็มี ยู เอฟ โอ หมุนหน้าร้านด้วยนะครับผมหมุนสามร้อยหกสิบองศานะครับผมแล้วก็มีโครงเคงด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ ซี เจ ลองขึ้นไปเหยียบดูนะครับผมว่ามันจะเป็นอะไรไหมนะครับผมนี่ก็ไม่เป็นอะไรนะครับผม ซี เจ ก็ไม่ได้หมุนตามจานดาวเทียมนี่นะครับผมหมายถึง ยู เอฟ โอ นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะเข้าร้านไปดูเลยแล้วกันนะครับผมว่าจะมีอะไรนะครับผมก็มีภาพของ ยู เอฟ โอ เต็มไปเลยนะครับผมเต็มร้านด้วยนะครับผมแล้วก็มีภาพแผนที่ของ GTA San เก่าๆด้วยนะครับผมก็มี ยู เอฟ โอ ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูสถานที่ต่อไปเลยแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นที่ไหนนะ สถานที่ต่อไปนะครับผมก็อยู่ใกล้ๆทะเลสาบเลยนะครับผมก็ตรงนี้นะครับผมก็เป็นต้นไม้ต้นนี้เลยนะครับผมถามว่ามันแปลกตรงไหนนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไปให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมก็นี่แหละนะครับผมความแปลกนะครับผมก็คือมันสามารถปีนได้นั่นเองนะครับผมนี่นะครับผมก็ปีนให้ดูเลยนะครับผม ซี เจ ก็แบบว่าวิ่งขึ้นเลยทีเดียวนะครับผมไม่จำเป็นต้องเกาะนะครับผมเหมือนมีพลังวิเศษเลยทีเดียวนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูจุดต่อไปเลยแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นที่ไหนนะครับผมโอเค สถานที่ต่อไปนะครับผมสถานที่นี้นะครับผมก็อาจจะไม่ได้แปลกอะไรมากนะครับผมก็คือมันมีคนอยู่นั่นเองนะครับผมมีสองคนนะครับผมแล้วก็มีบ้านที่เหมือนน่าจะมีคนอยู่นะครับผมแล้วก็มีมังกรพ่นไฟนะครับผมแล้วก็มีรถเยอะด้วยนะครับผมมีทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถคันใหญ่ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูจุดต่อไปกันเลยละกันนะครับผมว่าจะเป็นที่ไหนนะครับผมก็สามารถมาเยี่ยมดูได้นะครับสำหรับตรงนี้นะ สถานที่ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นตรงนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นบ้านนะครับผมบ้านเก่าๆนะครับผมส่วนข้างบนก็เป็นแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูด้านหลังนะครับผมว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมขอหาทางขึ้นให้ได้ก็แล้วกันนะครับผมโอเคกำลังจะขึ้นได้แล้วนะครับผมนี่นะครับผมก็ด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็เป็นพื้นที่โล่งๆนะครับผมแล้วก็มีหน้าต่างนะครับผมก็ด้านหน้าก็ให้ดูไปแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูจุดต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นอะไรนะครับผมหมายถึงสถานที่นะ สถานที่ต่อไปนะครับผมอันนี้ก็อยู่ตรงถนนเลยนะครับผมก็จะเป็นสะพานนะครับผมนี่ก็จะเป็นสะพานที่รั้วกั้นมันหักนั่นเองนะครับผมซึ่งรั้วกั้นตรงนี้นะครับผมถ้าเราให้ เอ็น พี ซี นะครับผมมาวิ่งนะครับผมนี่ขอยืมลุงหน่อยละกันนะครับผมมาเป็นหนูทดลองให้นะครับผมนี่ลุงก็จะพยายามวิ่งลงไปนั่นเองนะครับผมแต่ตอนนี้ลุงกำลังหาทางลงนะครับผมแล้วก็ลงไปตรงนู้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาอีกคนละกันนะครับผมนี่พี่ขอให้เป็นหนูทดลองให้ผมหน่อยละกันนะครับผมแต่ว่าพี่คนนี้นะครับผมเขาไม่ลงนะครับผมแล้วก็ชูมือให้ด้วยนะครับผมแต่ว่าผมขอยืมพี่คนนี้หน่อยละกันนะครับพี่พี่เป็นหนูทดลองให้ผมหน่อยละกันนี่พี่คนนี้นะครับผมก็ลงไปที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไม่น่าจะรอดนะครับผมสำหรับพี่คนนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูจุดต่อไปกันเลยละกันนะครับผมว่าจะเป็นที่ไหน สถานที่ต่อไปนะครับผมอันนี้ก็อยู่ในหมู่บ้านนะครับผมก็จะเป็นแอ่งน้ำนี่นั่นเองนะครับผมว่าเป็นบ่อที่มีกัมมันตรังสีนะครับผมแอ่งน้ำที่มีกัมมันตรังสีนะครับผมแล้วก็เขาว่ากันว่ามันจะมีผีโผล่มาด้วยนะครับผมก็ผีผู้หญิงนี่แหละนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับผมแต่ว่า ซี จี ตัวนี้นะครับผมก็ไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะครับผมแล้วก็จะยิง อาร์ พี จี ใส่อันนี้ด้วยนะครับผมแต่ว่าวางระเบิดก่อนนะครับผมนี่เดี๋ยวผีโผล่ออกมานะครับผม ซี เจ ว่าอย่างนั้นนะครับผมแล้วก็ยิง อาร์ พี จี ใส่ด้วยนะครับผมไฟก็ลุกแล้วก็โยนระเบิดใส่ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูจุดต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับผมว่าจะเป็นที่ไหนนะครับก่อนที่ผีจะโผล่ออกมานะ สถานที่ต่อไปนะครับผมอันนี้ก็อาจจะไม่ได้แปลกสักเท่าไหร่นะครับผมก็จะเป็นสถานที่น้ำพุร้อนนั่นเองนะครับผมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับผมซึ่งน้ำพุนี้นะครับผมไม่สามารถทำอะไร ซี เจ ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นไปเหยียบให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวขึ้นไปเหยียบน้ำบ่อน้ำพุร้อนนี่ด้วยนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวมาชมด้วยนะครับผมนี่ก็ ซี เจ ก็เย็นสบายไข่เลยทีเดียวนะครับผมแต่ว่าน่าจะลวกไข่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูจุดต่อไปกันเลยละกัน สถานที่สุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นรูปหินเกือกม้านั่นเองนะครับผมก็อยู่ในป่านะครับผมซึ่งสถานนี้นะครับผมก็จะมีรถผีสิงนั่นเองนะครับผมก็เป็นรถผีสิงที่มันพังแล้วนะครับผมแต่ว่าพอ ซี เจ ขึ้นไปนะครับผมมันดันขี่ได้ซะงั้นนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรถคันนี้ให้ดูนะครับผมก็เป็นรถคันสีแดงนะครับผมนี่ก็ปล่อย jetpack ออกแล้วก่อนแล้วกันนะครับผมแล้วก็ขึ้นรถคันนี้เลยนะครับผมนี่ก็ขับได้ปกตินะครับผมวิทยุอะไรก็ใช้ได้นะครับผมนี่ก็ขับได้ตามปกตินะครับผมขับขึ้นเขาอะไรก็ได้ตามปกติเลยนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อไปนะครับผมแต่ตอนนี้ผมขอระเบิดก่อนละกันนะครับผมแล้วรถคันนี้ก็ระเบิดนะครับผมไม่น่าจะมีผีนะครับผมก็โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ